คุณผู้ชมถามอาจารย์อดัมมาค่ะว่าถ้าจะพูดถึงเวลาเปิดปิดของสถานที่ต่างๆค่ะอาจารย์อดัมเป็นภาษาอังกฤษจะพูดยังไงได้คะ
ง่ายๆนะครับ เราใช้คำว่า open and closed นะฮะ close เติม ed นะครับ แล้วก็ตัว z นะฮะไม่ใช่ z นะครับ แต่ออกเป็น z ตัว s กลายเป็น
อืม
z closed นะฮะ closed What time are you open ซึ่งสังเกตนะครับ ใช้ควบคู่กับ verb to be แสดงว่า open ในตรงนี้นะครับ ก็เป็น
ค่ะ
adjective
อืม
มากกว่านั้นเป็นกริยาได้ด้วยนะครับ เช่น ถ้าเราใช้ verb to do แทน verb to be นะครับเป็น what time do you open
อือหือ
ก็เป็น open ทั้งคู่นะครับ ถ้าบอกว่า
อืม
I am an open person เป็นคนที่เปิดใจกว้างนะครับ open minded person ก็ได้นะครับ
ค่ะ
ถามว่าเปิดกี่โมงก็คือ what time do you open ปิดกี่โมงก็คือ
ค่ะ
what time do you close นี่คือ verb to be what time do you close close ไม่เติม
อ่า
d นะฮะ แต่ว่าถ้าเป็น verb to be ก็เปลี่ยน close เป็น closed นะฮะ
ค่ะ
closed what time are you closed หรืออาจจะถามว่า what days ถ้าเป็นวันไหนบ้างนะที่คุณเปิดนะครับ
ค่ะ
what days are you open หรือ what days do you close what days do you open นะฮะหรือถ้าเราใช้ประธาน
อือหือ
it นะฮะ it แทนร้านของเรานะครับเป็น
โอเค
it opens เติม s it opens at 7 a.m. and closes เติม es closes at 9 p.m. หรือ we are open every day from นะฮะตั้งแต่นะฮะแล้วก็บอกกี่โมงถึงกี่โมง we are open every day from 7 a.m.
ค่ะ
to 9 p.m. หรือถ้า 24 ชั่วโมงนะครับก็เป็น we are open 24 hours a day หรือบางคนพูด ย่อๆเป็น we are open
เจ้า
24/7 อ๋อ รู้นะครับว่า
<laughs>
อดัมจะเน้นตัว V
เห็นสายตาก็รู้แล้วว่า
20 นะฮะหรือถ้าสมมุติจะเป็นคำว่า close นะฮะ close นะครับก็ที่บอกนะครับถ้าแปลว่าปิดนะครับก็คือตัว s กลายเป็น z close แต่ว่าถ้าออกเสียงว่า
ค่ะ
close แปลว่าใกล้ชิดใช่ครับเอาอย่างนี้อีกคำหนึ่งนะครับที่ออกเสียงเหมือนกันเหมือนกับคำว่าปิดนะฮะก็คือคำว่า
ใกล้ โอเค
clothes ที่แปลว่า
เสื้อผ้า
ถูกต้องเสื้อผ้า
ค่ะ
แต่ว่าฝรั่งส่วนใหญ่ก็จะขี้เกียจไม่ได้ออกเสียงตัว th ตรงนี้ไม่ได้บอกว่า
Clothes
clothes ทำพร้อมกัน <laughs> clothes <laughs> จริงๆก็เอาลิ้นไว้ข้างในปากได้นะครับ
ค่ะ
พูดแค่ clothes นะฮะ เช่น มีร้านขายเสื้อผ้าใกล้บ้านของฉัน ซึ่งปิดอยู่นะครับ
โอเคโอดูซับซ้อนซับซ้อน
จะเป็น there's a clothes store close to my house, but it is closed นะฮะ อันนี้เติม ed closed นะฮะ or it closed already ก็ได้นะครับ
ค่ะ
ก็แสดงให้เห็นว่าจริง ๆ แล้ว close ก็คือ close เช่นกัน
อือฮึ
แต่ว่าออกเป็น s close.
ค่ะ
We are close เราใกล้ชิดนะครับ เราสนิทกัน We are close, right? Are we close?
ใช่ก็ใช่อะค่ะก็กัดกันขนาดนี้แล้วอะค่ะ
<laughs> ใช้อย่างนี้ก็ได้ ถ้าใกล้ชิดหรือว่าสนิทกันก็คือ
ค่ะ
we are close friends ได้ close แต่ไม่ใช่ close friends เพราะว่าอันนั้นจะแปลว่าปิดนะฮะ ใช่
เป็นเพื่อนที่ปิดอ๋อเข้าใจแล้วเวลาที่เราเห็นป้ายที่แขวนอยู่หน้าร้านจะมีการเขียนว่าสองคำเปิดกับปิด
<laughs>
Open เนี่ยก็จะเป็น open แต่พอเป็นปิดเนี่ยก็จะเป็น closed เสมอ
ใช่ closed closed
ค่ะก็คือร้านปิดนั่นเอง
หรือ closes ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่เกิดขึ้นเป็นประจำ
อ๋อ
ก็ใช้เป็น กริยาช่องหนึ่งได้ closes
ค่ะป้ายที่ห้อยแล้วแบบสลับไปสลับมาค่ะอาจารย์อดัมเปิดก็ห้อยเป็นแบบเปิดออกมาปิดก็ห้อยเป็นปิดเคยเห็นใช่ไหมคะ
closed ใช่ closed อ๋อ
อย่างนั้นอย่างนั้น
อ๋อถ้าอย่างนั้นก็ open closed ใช่ครับ open closed
ค่ะ โอเค ค่ะคุณผู้ชมก็ได้ทราบแล้วนะคะว่าถ้าหากต้องการที่จะพูดถึงเวลาเปิดปิดสถานที่ต่างๆเนี่ยมีวิธีให้เลือกใช้หลายแบบนะคะอาจารย์อดัมก็ได้บอกไปแล้วค่ะว่าจะพูดให้ถูกต้องได้ยังไงบ้างค่ะ
อย่างนี้ครับ ภาษาอังกฤษก็จะเป็น whatever floats your boat นะฮะ
อะไรที่ทำให้เรือของคุณ
ลอย
ลอย
นะฮะเพราะ
ก็ทำไป
ก็ทำไปนะครับ คุณจะทำอะไรก็ทำไปเหอะนะครับ ก็คือ whatever floats your boat นะฮะ
Boat
whatever floats your boat หรือว่าอาจจะเป็น
ค่ะ
whatever you want, whatever you like, whatever you think is best อะไรก็ได้ที่คุณคิดว่าดีที่สุดสำหรับคุณนะครับ
ค่ะ
whatever suits you ซึ่งคำว่า